ใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
แพมาส้มไปอีก
พี่ที่ร้านกาแฟเขาจำได้
จำได้
พี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้ชาย
พี่ผู้หญิง
ฮะ
พี่ผู้หญิง เขาถามว่านั่นใช่น้องตีบอ่ะ สวัสดีแม่พัดครับ ร้านน่านั่งมากครับ
ที่มี อีกสถานที่แนะนำนะครับสำหรับที่พักวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าใคร ยังผมแต่ผมจะลองถามพี่เขาว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าเราโทรมาจองไว้ก่อน เดี๋ยวผมขอเบอร์แล้วก็
เดี๋ยวโพสต์ไว้ให้
โพสต์ไว้ให้นะครับ สำหรับที่พักของวันที่ยี่สิบเจ็ด น่าจะ ถ้าเราจองล่วงหน้าอาจจะ อาจจะได้ครับ เพราะว่าเข้ามาพักแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยแล้วก็จะมี ร้านอาหารด้วยครับ คุณแม่
สระว่ายน้ำดีไหม
ก็สำหรับแช่
ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
กำลังพอดี บรรยากาศดีครับ ร่มเย็น ติดแม่น้ำติดคลอง
แม่น้ำติดคลอง ถ่ายรูปกับแม่ลูกเด้อ
ได้ครับ
ติดแม่น้ำติดคลอง
ถ่ายไหมวางก่อน
อันนี้ นี่ไม่ต้อง
นี่กาแฟนี่เขาอร่อยนะ
ครับ
เขาเข้มข้นกาแฟเขา
ใช่กาแฟสวย
เออมาถ่ายตรงรถเรือมา โอ้ มา
โอเค ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง รูปหนึ่งนะครับ โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
บรรยากาศดีมากแม่แล้วก็
เออดีผมคือมา
วันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวที่จะขอเบอร์ ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดผมจัดเปิด แฟนคลับเขาก็ คนเยอะพอดีที่จัดปาร์ตี้เล็กๆที่ครับเราก็แฟนคลับที่เขาแฟนคลับเขาจัดให้
อ่ะ สามสี่ร้อยคนอะเนาะประมาณ
คนดู
ไม่แบบ
อ๋อ
ก็เธอก็เอาเบอร์แม่มาเลยศูนย์หกเจ็ด
กดเบอร์แม่
ไม่ไม่มีนามบัตรไหมครับ
แม่มีนามบัตรไหม
เออมี
โอเค
เอาจากที่เกินกันเหรอ
ใช่ครับหอประชุมเขื่อนใช่ครับ ต้องโทรมาจองใช่ให้เขาโทรมาจองล่วงหน้า
คนเราจะลองคุงเหรอ
ฮะ เจ้าของเดียวกันอันนี้แม่เขา
อ๋อ นี่ครับจะเป็นฝั่งที่พักนะครับ ฝั่งที่พักคือบรรยากาศดีมาก
ตอนนี้กำลังทำใหม่มั้ง กำลังจะทำใหม่
กำลัง
ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคาราโอเกะเหรอครับแม่
นี่คาเกะอยู่นี่ลูก อยู่ในห้อง
อืม
ไอ้นั่นมัน มันไม่มีต้องทำเป็นบ้านแล้วอะเพราะลูกหลานเยอะมาจากกรุงเทพคือไม่ได้มาวันมา
อ๋อ ข้างบนนี้เป็นห้องพักไหมครับ
ไม่ไม่ได้เป็น
อ๋อโซนนี้จะเป็นบ้านแม่หมดเลย
เออเป็นบ้าน
ข้างหลังถึงจะเป็นที่พัก
แล้วนู่นอะติดที่ไปที่เราเดินอยู่
ก็จะเข้ามาแล้วมีแปดห้องต้องโทรมาจองก่อนนะครับ
อืม มีแปดห้อง
นี่ได้เบอร์มาแล้วครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่โทรมาจองนะจบ
มันมันจะเต็มเรื่อยๆเพราะลูกค้าเข้ามา
ไม่ทันมันจะเต็ม ก็ส่วนมากก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยี่สิบเจ็ดโล
วันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
วันเสาร์ <laughs> ต้องโทรมาล่วงหน้า
เออต้องโทร
ต้องรีบมาโทรเพราะเดี๋ยวจะโพส
ใช่
ไม่งั้นไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ทัน
ที่ไหนครับ อาจจะอยู่ตรงเลยเลยสถานที่จัดงานเข้ามานิดนึงครับไม่ไกล
เลยเลยที่จัดงานมาประมาณ
โลเดียวโลเดียว
กิโลหนึ่งเนาะ
โลนึง
อยู่ริมแม่น้ำวัดโชค
อยู่ริมแม่น้ำเดียวกันเลยครับ กับที่จัดที่จัดงานครับ
โรงเรียนวัดโชคติดกับโรงเรียนวัดโชคเลย
แล้วก็ที่จะบอกว่าที่นี่นะครับ
รบกวนรบกวนความนี้
ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมาก็ครับมาทานอาหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโพสให้พี่ตีโพสให้นะเฟซนะครับ
มาจัด meeting เล็กๆที่นี่ได้นะครับมีห้องคาราโอเกะ
meeting มีห้องคาราโอเกะนะครับผม
กาแฟอร่อย
กาแฟอร่อย
กาแฟอะไร ไปเดินดูข้างในอีกทีหนึ่งไหม
ไป
ใช่เพราะมันมีโซนร้านอาหารตรงนั้นด้วย
เดินเดิน
ใช่ร้านอาหารข้าง
มีมี
คือถ้าเรามาจัดเลี้ยงอ่ะเราได้ทั้งโซนภายในภายนอก
นอกอ่ะ ใช่
นี่นี่ถ้าถ้ามาจัดนะพูดถึงว่านะมาเต็มหมดเลยสบาย
ใช่มี
คุณแอร์ก็
เข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งเลย
ไปเดินไปดู
เดี๋ยวที่พาไปดูข้างใน
ไปดูประตูห้องด้วยลูกไอ้เปิดประตูห้องเข้าไปดูในห้อง
ครับแม่
ส่งให้เขาดู
แต่นี่นำบัตรครับเป็นพวกกระเป๋า โซนนี้เป็นบ้านเลย
เขาบอกว่าขอซื้อกางเกงต่อ
ฮะ ใช่
ในไลฟ์สด โจโจดมึงมีลูกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ มันจะ ตรงนี้เด็กผม ที่บ้านเลี้ยงหมามันก็จะได้กลิ่นคน
นี่นะครับจะเป็นอารมณ์ร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวขอนามบัตรไว้ก่อน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวโพสต์
เอาเพิ่งคลอดลูกเนี่ย แม่อ่อน
ไม่กัดใช่ไหมครับ
ไม่กัดไม่กัดเหมือนกันครับ เขาแขวนหนัง
อันนี้จะเป็นร้านกาแฟนะครับผม
เดินชมได้ครับ ครับพี่ขอบคุณครับ มีเจ็ดห้อง ตรงนี้แล้วก็จะมีโซนแพแต่ว่าโซนแพ จะ
มันจะไกลนิดนึง
ไกลนิดนึงแต่ละแพเราแต่คนชอบ แต่ห้องข้างบนจะแบบ
แต่ที่เนี้ยโอเคนะ
โอเคนะ อันนี้ของพี่เขาขอเขาเปิดให้อยู่อันนี้น่าจะเป็น
ก็ทำความสะอาดอยู่หรือเปล่าหรือว่ามีคนพัก เป็นคนพัก
ก็จะมีห้องนี้
ห้องก็จะเป็นสไตล์ลมประมาณนี้นะครับเป็นหลังๆแบบนี้เลย
มีโซนอาหารเช้าด้วย
ที่ไหนอยู่ใกล้ๆกับสถานที่จัดงานวันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับอยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันเลย
แล้วก็บ้านริมในสุดมีสระว่ายน้ำเล็กๆเอาไว้แช่ได้ครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยสามารถลงไปนั่งเล่นชิงช้าได้
เดี๋ยวจะ
เดินเล่นตรงนั้นจะมี อันนี้
ห้องพักสวยอยู่นะเอาดี
แม่บอกว่าเปิดขออนุญาตเปิดได้ ขออนุญาตเรา โอเคน่ารักนี่เป็นสไตล์ล้อ
ๆเป็นห้องพักนะครับ
เล็กๆไม่ไม่ไม่เล็กมากแต่ก็ไม่
โอเคอ่ะ
โอเคเลยแหละ
ไม่ได้ถามราคาพี่กัน
เดี๋ยวเราถามราคาไว้ให้ ห้องในสุดก็ตรงนี้จะเป็นที่โซนอาหารเช้า
สวัสดีคุณหนิงซุปตาครับ
สวัสดีป้าหนิงเดี๋ยวเราแชร์ให้นะใจเย็นๆ
พี่จองกับบอยอะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อ๋อของพี่บอยอีกที่หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวพอถ้าเกิดว่าเราแบบมีคนเล่นอะไรเงี้ยก็น่าจะเปิดระบบมาให้อยู่
ใช่ระบบเขาก็จะเปิดแล้ว แต่สระไม่ลึกมากสำหรับเด็ก
ใช่ คือมันมันได้บรรยากาศอะไรไหมคือธรรมชาติมันเย็นมัน
อันนี้เอาไว้แช่ ใช่หลังเนี้ย
มันไม่หลอนอะ
หลังในสุดนี่คือ เอาความจริงเลยนะ เหมาเลยหมดโซนเนี้ย
ใช่มันไม่ได้ไกลมันไม่ไกลหอประชุมอะ
ตรงนี้ก็ หลังนี้จะเป็นหลังใหญ่ มีคนพักไหมไม่มีโอเคขอโทษนะครับ เป็นดัน แล้วก็เลื่อนห้องนี้จะใหญ่นิดนึง
ห้องนี้ใหญ่
แล้วก็มีระเบียง ห้องน้ำ เสริมได้
ใช่เสริมได้
ยิ่งเห็นรีสอร์ทแล้วอยากทำรีสอร์ทเมื่อไหร่จะมีตังค์
หาที่สวยๆแบบนี้ที่ไหนได้
พี่ชายอ๋อจะพูดเรื่องที่ พี่ชายมาบอกกู มีที่ที่เขาฉกรรจ์ ติดเขาติดเขานะ ได้ทำเลติดเขา
ที่นี่พี่เคยไปพักแล้วสวยมาก
ทำเลติดเขา
อืม
เป็นที่มีโฉนด
อืม
ไร่ละ
อืม ปีหกสองพี่พักที่นี่อ๋อ ตอนนี้พอมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะทำใหม่ไหมดูมันอืมดูมันร่มรื่นแล้วมันก็ดูโอเคขึ้น
รีโนเวทอืม โซนร้านอาหารก็ก็ก็ดี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้เดี๋ยวโพสไปหน้าเฟซพี่ตีดีกว่ามันจะได้เห็นเยอะเห็นกว้างกว่า มาบัตรอะถ่ายรูปนำบัตรลง
ใช่ใช่
เรื่องราคาก็ให้เขาคุยกันเองเลยเราไม่ต้อง
ห้องน่ารักนะ เนี่ยชอบเลย สไตล์ห้องที่โรงแรมที่กูจะทำก็คือ
กำลังดี
สีนี้เลยแต่ว่าของกูจะเป็น loft ไอของเราอ่ะ นี่ตั้งใจจะเป็นงาน loft เหมือนงานสีบ้านเราอ่ะ
บาดเจ็บอืม
สีบ้านกูอะ
ร้านกาแฟครับผม เนี่ย อันนี้คือขึ้นไปคือบ้านเขาใช่ไหม
เป็นโซนบ้านใช่
อาหารเช้าเขาบริการดีดี แนะนำครับแนะนำให้มา ลองพักดูครับ กาแฟก็อร่อยไม่แพงด้วยครับ อันนี้โซนนั่งของร้านกาแฟนะครับ
เนี่ยแดกไปเลยอ่ะ ดีดีแม่งมาวังมัน
ใช่ครับ มันดีตรงที่ต้นไม้มันเยอะ ครับผม มีม้าหลายตัว
วัวไม่อยู่นี่เลยใช่ไหมเอาไปหมดแล้ว ตาย ไปไล่หมดเลยอ่ะ ไอตัวดำนะ ลูกดีหน้าหน้าไม่โดนล็อกเลย
ไข่เค็มอยู่เลี่ยมเลยอ่ะ
เออ
สถานที่จัดกับ เอ่อกับตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ไกลกันเลยนะครับผม
มันเดินลุยน้ำเลยอ่ะ
แต่นู้นจะฝั่งโซนร้านอาหาร
ข้ามกลาง แต่ถ้าคนเลี้ยงมันก็คือ เกิดคนกลาง แล้วไม่ได้
โอ้โหดู
นะเอากัน วิ่งใส่อ่ะไอ้วิ่งลงมันก็ ตัว
ตามตามมาเห็นไหม
เนอะ
เขาบอกเขาลืมโทษที
โทรไปถามไหมเฟซชื่อไหน
ตีมาโพธารามเหรอ ตีมาโพธาโพรามเหรอ ปกติบ้านพี่ตีก็อยู่โพธารามครับผม
เก่งแล้วถ่ายรูปได้
หน้ามืดเหมือนกัน
นี่นะครับ ตรงขึ้นไปก็จะเป็น สถานที่จัดงานเดี๋ยวเราจะ
สามสี่ คนละแมว
ไลฟ์สดตอนขี่กลับไปเรื่อยๆนะครับ
สามแม่
จะให้ดูสถานที่จัดกันอีกทีหนึ่ง
สี่ เยอะดีเยอะดี
ว่าข้างในมันกว้างแค่ไหนนะครับ ไม่มีคำตอบว่าที่ไหนเลย ผมก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆสถานที่จัดงานวันเกิดครับผมอยู่ที่อำเภอโพธารามครับ ริมแม่น้ำเหมือนกัน ผมก็บอกว่าผมจะ ลงนามบัตรไปให้นะครับผม เพิ่งเข้ามาหรือว่าไม่ได้ฟังครับ
โอ้กินวันนี้ไปกินตอน
บาสไปเที่ยวไหนไม่รู้เนี่ย
เมื่อวานเราไปเที่ยวไหนกันไม่รู้วันนี้พาแม่ยายไปด้วย
ยืนสะพานกันเสย พี่ถ่ายกันสะพานตรงนี้เหรอ
วานก็โทรไปเอากันอยู่ วันก่อนไปเจอกันที่สำราญ
ปากเกมตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
วันก่อนเขาไปกรุงเทพไก่บิงกลับมานี่ไปกับโอแล้วก็ไปกับลูก
เดี๋ยวเราเพราะอันนี้แว้นมอเตอร์ไซค์กันมา สองคนครับ
ก็
ดีได้แล้ว พาก็อีก
คือเหมา เรามาจัดเลี้ยงอะไรสักอย่างได้อะที่ที่พักเนี่ย
นะ บอกพาไปไปรีสอร์ทป่ะ
อืม
เอ๊ะ
อ่ะ ยังไม่ต้องหยุดไลฟ์นะ เดี๋ยวขี่กลับไป เดี๋ยวจะไปแวะตรงหอประชุม
ผมหลังนี้ผมชอบมากเลยครับหลังเล็กเนี่ยมันได้วิวหันหน้าเข้าไอ้นี้ด้วยพี่ บรรยากาศดีมาก
สบายนะไอ้เรื่องนี้ ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้
ถ่ายได้ครับถ่ายได้ครับ สวัสดีครับดูสภาพผมด้วย ถ่ายได้เลยมาผมไม่ซีเรียส ผมก็เพิ่งจะกลับจากชะอำพาน้องไป
เนี่ยมันเนี่ยถ่ายไม่มา
ผ่อนมา
นี่ขอขอรูป
ได้
วันนั้นเจอแม่น้องเขาไปฮ่องกง
อ๋อ
อ่าเราให้ฟัง
อ๋อ เจ้าของร้านครับ ไปเจอแม่ยุงมาแล้วนะครับ ใช่เลยนะ <laughs> งง นี่ อ่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รอนำบัตรนะครับ แคปเลยครับ แคปแล้วโทรสอบถามได้เลย อ่ะ นี่เลยครับ
ไปแถวๆใกล้ๆกับร้านพี่โก้เลย
วันนั้นแม่เจอแม่เขาที่ร้าน เล่าให้ฟัง
แคปแล้วโทรสอบถามได้เลยนะครับ
ห้าร้อยคนเลยเหรอประมาณนั้น ก็เลยมาดูที่
แล้วไปนอนที่ไหน
ก็พยายามหาที่พักไว้ใช่ครับ
ได้เหรอ
อ๋อได้
อาจจะไม่ถึงประมาณเราตั้งเป้าไว้ประมาณสามร้อยแต่อาจจะมีมากกว่านั้น เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดปีครับ
อ๋อ
จะจัดแฟนคลับคนจัดให้ ก็เลย
พี่เอออนสีจองที่ไหนเอ่ย แคปกดหนึ่งด้วยไหมโอเคใครแคปแล้วกดหนึ่งให้ด้วยนะครับ
ได้ไหมถ่ายรูปได้ไหม ผู้จัดการเราก็เห็นก่อนก็เลยบอกพาเฮ้ยอยากพามาดูร้านตรงนี้มีร้านกาแฟแล้วก็มีร้านอาหารด้วยผมยังผมเคยแค่แค่ขี่รถผ่านแต่ผมยังไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นร้านอาหาร
ใครใครจองที่นี่บ้างแล้วครับ
มาเลย
ครับพี่
ครับครับ ครับครับ
อันของกูเนี่ยอ่ะ
ที่นี่เขาน่าจะมีห้องติดริมแม่น้ำด้วยนะครับเขาเป็นห้องติดคลองแบบนี้ครับ เป็นติดแบบนี้ครับ เป็นห้องติดคลองแบบนี้หนึ่งหลังเนี่ยจะหันหน้าเข้าคลองแบบนี้คือบรรยากาศดีผมผมการันตีอันนี้จากใจชัยณรงค์จริงๆแล้วก็มีมีบ้านแพหนึ่งหลัง บ้านแพที่เขายื่นเข้าไปในน้ำหนึ่งหลัง โทรมาติดต่อสอบถามได้ มีอาหารด้วยมีโซนร้านอาหารด้วย ผมก็เพิ่งรู้เอาความจริงเราไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
ข้างในมันจะเย็นเย็นเลย
ปีนี้ไม่ได้พักที่นี่อยากไปสำรวจทั่วโพธารามถ้าใครอยากมาหรือจริงๆเราไม่จำเป็นจะต้อง
ใช่ตัวนี้มั้ง
นี่นี่นี่ครับห้องพักเห็นไหมมันจะมีห้องหนึ่งที่เนี่ยโซนร้านกาแฟ บรรยากาศดีแนะนำเลย ถ้าใครเคยมาพักแล้วเขาบอกว่า จริงๆเพิ่งจะรีโนเวทจริงๆ
ใช่ไหมเพิ่งทำใหม่
ใช่ใช่เพิ่งทำใหม่ให้มันเป็น
ก็บอกอยู่ว่าเพิ่งทำใหม่ใช่ไหม
เมื่อก่อนมันไม่ได้ขนาดนี้
ใช่ นี่ครับขี่ล้อแม่น้ำไปเรื่อยๆก็ถึงที่จัดงาน
ใช่ครับ ขี่ล้อขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้โรงเรียนอะไรนะ
วัดโชค
โรงเรียนโอ๊ตเหรอ
เออ เทศบาลวัดโชค
ไม่เป็นไรครับสำหรับใครที่จองที่อื่นแล้ว จองไว้แหละดีเพราะว่าที่พัก
กว่าจะหายาก
อันนี้พูดจากหัวใจวันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวมันจะไม่มีที่พักซะ
อันนี้อันนี้คือมาตะเวนหาเพิ่มให้นะ
อันนี้เรามา ใช่แต่ว่าถ้าเรามาแต่วันนะครับอยากจะมาทานอาหารผมแนะนำที่นี่นะครับคุณแม่ของพี่โก้ ก็คือเจ้าของร้านมันย่างนะครับผมก็ ท่านก็ ท่านก็รู้จักดีด้วยนะครับ สภาพตีคือสดมากนะครับ ผมสดมากเลยนะตอนนี้ เรียวๆอย่างนี้แหละ พี่น้องมึงหัวข่อยหัวข่อยบากหัวข่อยปวดข่อยไหวนะ
หัวเคิบ
หัวชนหัวชนเหมือนไปออกรบอ่ะ หัวก็แตกเข่าก็แตก ตีนก็แตก แต่เป็นแผลเบิร์ด เอาความจริงที่ทางทางโพธารามนี่ ราคาไม่ใช่ขี้ๆนะ ราคา ใช้ได้เลยยิ่งที่แต่ติดแม่เตียดเตียดกันวะ
เมื่อก่อนพออยู่ที่นี่
ฮะ
เมื่อก่อนพออยู่
เช่าอ่ะพ่อแม่นะ
เมื่อพ่อคนเดียว
อ๋อตอนทำรองเท้านะ
ถึงแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับเดี๋ยวนะ
นิดเดียว
ขี่รถมานิดเดียวครับตามทางมา ถึงแล้วครับ
ล้อล้อริมแม่น้ำมัน
เนี่ยล้อริมแม่น้ำมา
สีส้ม
ก็จะเนี่ยก็จะถึงที่จัดงานแล้วครับ คืนนี้ คืนนี้มา คืนนี้สายเที่ยวสายเที่ยวครับคืนนี้สายเที่ยวสายลุยสายดื่มนะครับผมเจอกันที่ ร้านอะไรนะ อีสานลำซิ่งครับ มากันเยอะๆเด้อมากันเยอะๆเด้อ สัญญาว่าจะทำให้ทุกคนสนุกที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ หัวโนหัวโนจริง